เห็นไหมดู ดูเข้ามาดูใกล้ๆนี่ก็เห็นซูเปอร์ซิ่งบอกว่าอยากเจอท่านเอามาเลยโกนิวโอ้ไม่ใช่ซูเปอร์ซิ่งบอกว่าอย่างนี้นะแล้วก็จะทำคันนี้ให้มันดีๆเลยจะทำไปสี่วาล์วนะ ข่าวสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม ยู วาย นะครับวันนี้เราอยู่ที่ ชี้ไป ชี้ไปเลย นะครับอยู่ที่ร้านช่างหรั่งนะครับก็เรามาเซตรถของเรานะก็คือร้อยยี่สิบห้า น้องดำน้อยของเราเนี่ยนะไม่รู้จะชื่ออะไรนะเรียกดำไปก่อนนะเพราะว่าเราเปลี่ยนแปลงโฉมเป็นสีดำแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านช่างหรั่งนะครับนี่ก็หน้าร้านจะประมาณนี้ดูรถช่าง มามาเจอทีไรแบบอยากได้ทุกทีนะครับแต่ว่าไม่มีตังค์นะครับโอเคไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปข้างในร้านนะครับก็เรามา แบบสไตล์แบบไล่รถใหม่นะครับทุกคนอ่าแต่ว่ารถในร้านนี้เยอะนะ นี่เดี๋ยวมาฝั่งนี้ดีกว่า อ่าตอนนี้ก็ถอดเรียบร้อยกันแล้วนะก็คือเราจะเอาร้อยยี่สิบห้า ของเรานะครับเอาไปสนามนะครับทุกคนคือแบบว่าซุปเปอร์ซิ่งโกนิวแบบว่าอยากเจอครับอะไรประมาณนี้นะก็เดี๋ยวเอาไปจัดให้เขาเลยแต่ว่ารถเราก็
ไม่เสร็จ
จัดเขาไม่ <laughs> รถเราไม่เสร็จนะครับ ก็มันไม่เสร็จแบบ
เอาไปพอขี่ไม่มีเวลา
เออเอาไปเอาไปพอขี่เนาะ เออไปพอได้ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับอ่าแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเซตใหม่นะครับนี่เห็นไหมดู ดูเข้ามาดูใกล้ๆนี่ก็เห็นซูเปอร์ซิ่งบอกว่าอยากเจอท่านเอามาเลยโกนิวโอ้ไม่ใช่ซูเปอร์ซิ่งบอกว่าอย่างนี้นะโกนิวก็บอกว่าไปไหมไปครับอ่าเห็นโกนิวเอา รอบที่แล้วเอาร้อยยี่สิบห้าคันม่วงของเขาไปนะผมก็ได้ลองสตาร์ทเห็น เอฟ ซี บอกว่าเจ็ดสิบชักสี่หรือเปล่าเออลองสตาร์ทดู แบบว่าผมนี่ไม่มีแรงนะครับ <laughs> แต่ว่ามันมี step มันต้องถอยหลังอะไรประมาณนี้แล้วก็โกนิวก็สตาร์ทให้ดูก็สตาร์ทติดนะครับก็จะประมาณนี้อันนี้ผมก็จะเอาคันนี้ไปเลยแต่ว่าเราไม่ได้ขนไปเหมือนเขานะเราจะขับไปเลย อ่าก็คือพังก็พังไปเลยนะครับแต่ว่ามันไม่พังอยู่แล้วเพราะว่ารถคันนี้แบบมันอึด ทนไม้ทนมือทนตีนนะครับไม่ใช่นะครับทนคันเร่งนะฮะผม แบบว่า ไม่ได้ขับเร็วขนาดนั้นขาไปเนาะแต่ว่าเราจะเดินทางวันไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับทุกคนก็รอบที่แล้วเราไปเราเอาแต่ X-Max ไปนะนี่ เอาแต่ X-Max ไปแบบไม่ได้ขับกับเขาเลย
อันนี้ไป
เนาะ เขาเพราะว่าเขาเอาแต่รถร้อยยี่สิบห้าแล้วก็ดีมเชงไปแต่ว่าดีมเชงถามว่าพี่เอาไปไหมพี่ก็น่าจะไม่ได้เอาไปนะครับ เพราะว่าดูจากสภาพแล้วไม่น่ารอดนะครับมันต้องทำใหม่หมดเลยรถแต่ละคันไม่มีคันไหนที่แบบขับได้แบบดีๆเลยนะครับ เออแล้วก็จะทำคันนี้ให้มันดีๆเลยจะทำไปสี่วาล์วนะทุกคนแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้นะ ตอนนี้แบบทำพอขับไปได้พอขี่ไปได้ไปก่อนนะครับก็คือพอไล่เขาได้นะอะไรประมาณนี้นะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปแว้นนะครับเขาจะเปิดแว้นประมาณกี่โมงนะช่าง
ต้องดู
ต้องต้องดูก่อนเนาะ
ในตารางเลยครับ
อ๋อต้องดูในตารางเนาะตอนนี้ก็อยู่ร้านช่างหรั่งนะครับช่างหรั่งกำลังไล่รถอยู่นี่ดีมเชงนะครับอ่า ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูนี้ นี่
ไม่
ช่างบอกว่ามันจะมีไอ้พวก
ให้ให้เหมือนกัน
สะเก็ด พวกทรายอ่ะมันจะมีอันนี้นิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราต้องโมใหม่นะครับทุกคนเอาแบบให้มันแบบจวดๆหน่อยเนาะ
จวดจวดจวด
เออจวดๆนี่อันนี้ก็ ก้าน อันนี้ผมไม่ได้ชักนะทุกคนล่างเดิมนะ ก้านก็ยังโอเคนะ ไม่รู้นะทำทรงไปงั้นแหละ แต่ก็ว่าน่าจะโอเคอ่ะ
พี่เอาผมเอาจบ
เอออันนี้ก็เสาอีกเสาโยกไปวะ ไม่นะโอเคก็ราวๆประมาณนี้นะครับ แต่ว่าลูกมันหายไปไหนวะ ลูกสูบดิ
สมัยนั้นอยู่ในปอก
ไม่มี โอเคไม่เป็นไรนะครับทุกคน นี่ก็ตอนขับมาบอกเลยว่าว่าผมไม่ได้ขับคันนี้นะมีแต่กล้องขับนะครับแล้วก็ <laughs> น้องรูได้ แม่ง แบบว่าโคตรเสียโลโก้มาถึงปุ๊บช่างไอ้ถอดรถนะแป๊บเดียวปุ๊บไอ้ถอดชุดสีใช่ไหม โชคไอ้โชคโชคนี้หลุดลงมาอย่างนี้เลย ก็ <laughs> คือน็อตหายตอนที่เราประกอบลืมลืมหมุนน็อตเนาะคือน็อตอาจจะคลายออกนะครับแล้วก็
ใช่ รถมันแรงรถมันแรง
เออรถมันแรงเกินไงแบบคนมันแรงกว่ารถไม่ใช่อะไรหรอกนะนะครับก็ราวๆประมาณนี้เดี๋ยวเราต้องเซตใหม่นะครับอันนี้ก็รถช่างนะครับนี่ดีมเชง
เด็ดเด็ดเด็ด
อันนี้คือช่างจะเอาไปลงไหมหรือว่าเอาไปซ้อม
ซ้อมดูก่อนครับ
คันนี้เอาไปซ้อมดูก่อนแต่ว่าคันลงคันลงจริงๆไม่ใช่คันนี้เหรอ
คันนี้ครับ
อ่ะคันนี้ลงจริงเลย อ่าคันนี้ลงจริงนะทุกคนนี่รอติดตามนะสีชมพูล้อแดงนี่แล้วก็โช้คแดงเบาะแดง แดงสีหรือสีชมพูอะ
แดงครับมันซีดเลย
<laughs> สีแล้วนี่เจอคันนี้มาเลยไอเชียร์เลยส่งเสียงเลยนะครับทุกคนรถช่างหรั่งเองนะครับก็รอบที่แล้วช่างหรั่งก็ไปเนาะ
ครับ
แต่ว่ารอบที่แล้วฝนตกนะครับทุกคนสองวันติดเลยไอเราก็อุตส่าห์แบบนั่งรอดูเนาะ เออนั่งรอแว้นด้วย ฝากร้านช่างหรั่งด้วยนะครับทุกคนมีท่อมีอะไรทุกอย่าง
มีแคมเสื้อสูบ
อ่า
ครับ
มีเยอะเลยเนาะ
ครับ
ใครที่อยากสั่งนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเฟซช่างหรั่งไว้ให้นะครับทุกคนมีเข้ามาสอบถามมาหลอกถามได้นะ
ครับ
อ่าเรื่องราคานะครับโอเคมีอยากสั่งมีทุกอย่างเนาะง่ายๆนะ
ครับผมมีทุกอย่าง
มีทุกอย่างอ่า
เสื้อสูบแคมสปริงวาล์วหัวฉีด
อ่ามี
ระบบน้ำมันมีหมดเลยครับ
มีหมดเลยนี่ใครที่อยากสั่งนะบอกเลยจวดนะครับทุกคนนะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวอุ้ยแต่ว่าติดใจคันนี้มากเลยช่างรถลูกค้าเนาะ
ครับรถลูกค้าครับ
ปลายปืน เอ็ม สิบหก เนี่ยนี่เวลาสตาร์ทไปช่างว่ามันจะหมุนด้วยทุกคนดู เฮ้ย เฮ้ยมันจะเป็นอย่างไรมาโคตรเท่เนาะ เออ แต่เสียงมันเป็นไงช่าง สตาร์ทได้ไหมเนี่ย
ไม่มีน้ำมัน
อ๋อรถ เรามาทำเครื่องยังไม่ได้ยกเครื่องลงสตาร์ทไม่ติด
เอาบ่ อ๋อสตาร์ทไม่ติดอุ้ยแต่ว่า
เสียงมันก็เงียบๆเลยแต่ว่ามันจะมันจะหมุน
มันจะหมุน
ใช่ แต่ตอนเร่งเร่งมันจะหมุน
อ๋อ อ๋อ เสียงแล้วเขาเท่เลยนี่ ก็รถยังสตาร์ทไม่ติดนะครับนี่ลูกค้าเอามามาซ่อมนะครับทุกคน มันเหมือนจักรยานติดเครื่องเนาะ นอทรงเหมือนเนาะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวลองซ่อมก่อน
เครื่องเรียบร้อย
ติดเครื่องเรียบร้อย เอ้ยเอ้ยเด้งดี นะครับ ตอนนี้ช่างกำลังลองรถนะครับ กำลังลองอยู่ มาแล้ว เด็ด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  <laughs> ลองเครื่องนะครับลองเครื่อง
ออกเกียร์สองไอ้เหี้ย
เดี๋ยวว่า โอเคครับทุกคนวันนี้ก็พามาทัวร์ร้านช่างหรั่งเลยนะครับใครที่อยากสั่งอะไรนะครับก็ นี่เลยเดี๋ยวผมขึ้นไปให้นะครับ Facebook ช่างหรั่งนะครับเข้ามาแชทสอบถามได้นะครับอ่าแล้วก็ บักดำน้อยของเราตอนนี้ยังไม่มีชื่อเลยทุกคนอยากให้ชื่ออะไรก็คอมเมนต์มาหน่อยนะตอนนี้ผมเรียกดำน้อยไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวเราจะเซตใหม่นะครับไล่ใหม่ให้มันแบบพอพอสู้สู้เขาหน่อยเนาะนิดนึงเนาะ แต่ไม่รู้จะนิดหนึ่งหรือยังไงก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าเราจับซีวาอุ้ย หลุดว่ะ ไปแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน วันเสาร์นี้ บ๊ายบาย